ลองคิดดูนะครับว่าถ้าเกิดว่าความจริงที่แท้จริงนั้น มันมีอยู่เพียงแค่หนึ่งเดียว เป็นศูนย์กลางของทุกสิ่งทุกอย่าง ไม่มีอะไรมาเทียบได้เลย นี่มันก็คือแนวคิดที่ลึกซึ้งที่คนส่งสารนั้นบอกเราครับ ความจริงนี้เนี่ยมันก็ไม่ได้มีใครสร้างขึ้นมาหรอกนะ มันไม่ได้มีจุดเริ่มต้น หรือจุดจบ มันอยู่เหนือกาลเวลาไปเลย แล้วมันก็ไม่ได้ขึ้นอยู่กับเพศ หรือความต้องการทางร่างกายอีกด้วย มันเป็นอิสระสุดๆ ไม่ต้องพึ่งพาอะไรเลย แต่กลับเป็นสิ่งที่ทุกสิ่งทุกอย่างนั้นต้องพึ่งพา และที่สำคัญที่สุดเลยก็คือ มันคือความยุติธรรมที่ตรงไปตรงมาที่สุด และหน้าที่ของคนส่งสารก็คือ มาอธิบายให้เราครับเข้าใจถึงส่วนลึกเกี่ยวกับความจริงนี้ โดยเฉพาะในส่วนที่เกี่ยวข้องกับสัญญาณที่ยิ่งใหญ่ที่สุด ซึ่งก็คือหลุมดำใช่แล้วครับ หลุมดำนั้นไม่ใช่แค่ปรากฏการณ์ทางดาราศาสตร์ที่ดูลึกลับน่าค้นหาเท่านั้น แต่มันยังคงเป็นสัญลักษณ์ที่สะท้อนถึงแนวคิดบางอย่างเกี่ยวกับความจริงสูงสุดอีกด้วย และในคลิปนี้ครับผมก็จะขอพาทุกท่านนั้นไปสำรวจรากฐานทางปรัชญาสำรวจความคล้ายคลึงของแนวความคิดนี้ในศาสนาต่างๆ รวมไปถึงการตีความว่าหลุมดำนั้นมันอาจจะเป็นสัญลักษณ์ของสิ่งที่เกินความเข้าใจของมนุษย์ไปได้ยังไง และถ้าหากเราพูดถึงความจริงหนึ่งเดียวที่เป็นศูนย์กลางของทุกสิ่งคำถามที่ตามมาเลยก็คือ แล้วความจริงที่ว่านี้มันเป็นยังไง นักปรัชญาครับพวกเขาก็เถียงกันมาเป็นพันๆปีแล้วเกี่ยวกับแนวความคิดของเอกภาพแห่งความจริง ว่าความจริงนั้นเป็นหนึ่งเดียวไปเลย หรือว่าอาจจะมีหลายแง่มุมที่แตกต่างกันไปในแต่ละบริบทที่เราเข้าใจมัน และในโลกของปรัชญาครับมันก็จะมี2แนวคิดหลักเกี่ยวกับความจริง แนวคิดแรกก็คือ เอกนิยมทางอะเลทิก ซึ่งเชื่อว่ามันมีแค่หนึ่งเดียวเท่านั้นครับที่เป็นความจริงแท้ๆเลย ไม่มีทางที่ความจริงนั้นจะถูกแบ่งออกเป็นหลากหลายประเภทได้ และตรงกันข้ามกับแนวคิดนี้ก็คือพหุนิยมอะเลทิกครับที่เชื่อว่าความจริงนั้นสามารถแตกต่างกันไปได้ตามเรื่องที่เราคุ้นเคย หรือขึ้นอยู่กับมุมมองและวิธีที่คนเราเข้าใจมันนั่นเองครับ ลองนึกภาพตามนะครับว่าถ้าเกิดว่าเรายืนอยู่กลางทะเลทรายตอนกลางคืนนะครับแล้วก็แหงนหน้าขึ้นไปบนท้องฟ้าที่เต็มไปด้วยดวงดาวนับร้อยนับพันครับ เรานั้นอาจจะเห็นดาวเหนือที่เป็นจุดนำทาง แล้วก็พวกนักเดินเรือสมัยก่อนนี่นะครับ พวกเขาก็จะใช้มันนี่แหละ เป็นจุดยึดเหนี่ยวนำทางเดินเรือข้ามมหาสมุทรได้ โดยดูจากตำแหน่งของมันนั่นแหละครับ แต่ถ้าเกิดว่าเราถามนักฟิสิกส์พวกเขาก็อาจจะบอกเราว่าดาวเหนือนั้นน่ะมันเป็นเพียงแค่ก้อนแก๊สร้อนๆนะที่กำลังลุกไหม้อยู่ในอวกาศ มันก็ไม่ต่างกันเลยครับ นักปรัชญาก็อาจจะบอกว่าสิ่งที่เราเห็นอยู่เนี่ยมันเป็นความจริงนะ และอาจจะมีหลายมุมมองที่ขึ้นอยู่กับว่าเราเนี่ยจะมองมันจากตรงไหนครับ แต่ถ้าความจริงนั้นมันมีเพียงแค่หนึ่งเดียวจริง ๆ มันจะแสดงออกมาในรูปแบบที่หลากหลายได้หรือเปล่านะ แนวคิดนี้ครับมันจะพาเราไปสู่มุมมองที่แตกต่างกันออกไป นักคิดบางกลุ่มนะครับ พวกเขาก็บอกว่าความจริงนั้นมันไม่ได้มีความหมายแบบตายตัว แล้วก็ไม่ได้แตกต่างกันไปเลยนะครับ แต่มันก็เป็นสิ่งที่มีความคล้ายคลึงกัน ถ้าพูดง่ายก็คือความจริงหนึ่งเดียวนะครับ มันอาจจะปรากฏออกมาในรูปแบบที่แตกต่างกันได้ แต่ก็ยังคงความเป็นแก่นแท้ของตัวเองอยู่ ทีนี้ลองย้อนกลับไปดูแนวคิดของคนส่งสารที่เขาบอกกันนะครับว่าความจริงหนึ่งเดียวนี้น่ะมันจะเป็นต้นกำเนิดของความจริงทั้งหมดกันนะครับ เรานั้นอาจจะมองได้ว่านี่เนี่ยมันคือแนวความคิดที่บอกว่าความจริงนั้นมันเป็นเหมือนก้อนเดียวกัน มีรากฐานเดียวกัน แต่สามารถแตกแขนงออกเป็นแนวคิดต่างๆ ได้ ขึ้นอยู่กับว่าแต่ละศาสนาหรือปรัชญาจะมองมันยังไงครับ แล้วนี่นะครับมันอาจจะเป็นกุญแจสำคัญที่ทำให้เราเข้าใจว่าทำไมหลุมดำนั้นมันถึงได้กลายมาเป็นสัญลักษณ์ของความจริงสูงสุดได้ หลุมดำนี้นะครับมันก็เป็นอะไรที่ท้าทายความเข้าใจของมนุษย์เรามากๆเลยนะครับ มันเป็นจุดที่กฎฟิสิกส์ที่เราคุ้นเคยกันมาตลอดดูเหมือนว่ามันจะใช้ไม่ได้อีกต่อไปนะที่แห่งนั้น เราไม่สามารถมองเข้าไปในตัวมันได้โดยตรง แต่เรานั้นรู้ว่ามันมีอยู่จริง เพราะเราเห็นอิทธิพลของมันที่มีต่อสิ่งรอบข้าง มันเหมือนกับแนวคิดในเรื่องของเอกภาพแห่งความจริงเลยนะครับ เรามองไม่เห็นมันโดยตรง แต่เราก็รู้ครับว่ามันส่งผลกระทบต่อทุกสิ่งทุกอย่าง แล้วนี่นะครับ มันก็คือสิ่งที่คนส่งสารนั้นพยายามจะบอกกับพวกเรา ถ้าเกิดว่าเราครับมองลึกลงไปในศาสนาและความคิดทางจิตวิญญาณของมนุษย์ทั่วโลก เราก็จะเห็นนะครับว่าความคิดในเรื่องของความเป็นจริงหนึ่งเดียวนั้น มันก็ไม่ใช่แนวคิดใหม่อะไรเลย แต่ว่ามันฝังรากลึกอยู่ในศาสนาหลักของโลกมาเป็นนับพันๆปีแล้ว แต่ถ้าเกิดว่าลองเปลี่ยนมุมมองจากปรัชญามาสู่ศาสนา เราก็จะเห็นนะครับว่าหลายๆศาสนาเองก็จะมีวิธีอธิบายถึงความจริงสูงสุดในลักษณะที่คล้ายๆกัน พวกเขาอาจจะเรียกมันด้วยชื่อที่แตกต่างกันไป แต่แนวคิดหลักๆนั้น มันก็ยังคงเหมือนกันครับ ก็คือมีแค่สิ่งเดียวที่เป็นต้นกำเนิดของทุกสิ่งทุกอย่าง ทีนี้ลองมาเริ่มจากศาสนาอิสลามกันก่อนนะครับ แนวคิดที่สำคัญที่สุดในศาสนาอิสลามก็คือเตาฮิดซึ่งหมายถึงเอกภาพของอัลลอฮ์ครับ พระองค์เป็นผู้สร้างเพียงหนึ่งเดียว ที่ไม่มีอะไรมาเทียบได้เลย พระองค์มีอยู่ได้โดยที่ไม่มีจุดเริ่มต้น และไม่มีจุดสิ้นสุด พระองค์ไม่ได้มีร่างกาย ไม่ใช่มนุษย์ ไม่มีลูก ไม่มีเผ่าพันธุ์ ไม่มีเพศ และไม่มีอะไรในจักรวาลที่จะอธิบายถึงพระองค์ได้หมด เพราะพระองค์อยู่เหนือทุกสิ่ง นี่มันตรงกับที่คนส่งสารบอกเราเลยนะครับ ความจริงหนึ่งเดียวที่เป็นอิสระจากข้อจำกัดของทางโลกทางกายภาพ มันเป็นสิ่งที่อยู่เหนือเวลาและกฎเกณฑ์ใดๆ ศาสนายูดายนั้นก็จะมีแนวคิดคล้ายๆกันนี่แหละครับ พวกเขาก็จะเชื่อในพระเจ้าองค์เดียวที่เรียกว่ายาเว พระองค์นั้นทรงเป็นผู้สร้างเป็นเอกลักษณ์ที่ไม่เหมือนใคร ไม่มีคู่ครอง ไม่มีรูปร่าง และไม่มีอะไรที่จะอธิบายถึงพระองค์ได้หมด พระองค์ทรงอำนาจทุกอย่างและสถิตอยู่ทุกที่ น่าสนใจใช่ไหมครับ เพราะเนี่ยแทบจะไม่ต่างจากแนวคิดของอิสลามเลย ยาเวแล้วก็อัลเลาะห์นั้นถูกอธิบายว่าเป็นความจริงสูงสุดที่อยู่เหนือทุกสิ่ง เป็นต้นกำเนิดของทุกอย่าง และไม่มีอะไรมาเทียบได้ ในด้านของทางศาสนาคริสต์ครับ แม้ว่าจะมีหลักตรีเอกานุภาพที่แบ่งออกเป็น3พระบุคคลได้แก่ พระบิดา พระบุตร และพระวิญญาณบริสุทธิ์แต่ศาสนาคริสต์เองก็ยังคงเป็นศาสนาเอกเทวนิยมนะครับ คือพวกเขายังคงเชื่อว่าพระเจ้ามีเพียงองค์เดียว ที่เป็นผู้สร้างจักรวาลทั้งหมด พระเจ้าในศาสนาคริสต์นั้นไม่ได้เป็นแค่ผู้สร้างที่อยู่ไกลจากโลกเท่านั้นนะ แต่ยังคงแทรกซึมอยู่ในทุกที่ทุกสิ่งทุกหนแห่งครับ ซึ่งจะคล้ายๆกับแนวความคิดของความจริงที่มีทุกหนแห่ง และเป็นต้นกำเนิดของทุกสรรพสิ่งเลย และถ้าเกิดว่าเราครับมองย้อนกลับไปในแนวคิดของคนที่ส่งสารเกี่ยวกับเอกภาพของความจริง เราก็จะเห็นนะครับว่าสิ่งนี้น่ะมันมีอยู่ในทุกศาสนา พระเจ้าที่ศาสนาต่างๆ พูดถึงก็ล้วนแล้วแต่มีคุณสมบัติที่เหมือนกับความจริงสูงสุด ความเป็นหนึ่งเดียว ความไม่มีตัวตนทางกายภาพ ความเป็นต้นกำเนิดของทุกสรรพสิ่ง ความไม่ถูกจำกัดโดยกาลเวลาและสถานที่ และความเป็นธรรมสูงสุด และถ้าเกิดว่าเรารับมองลึกลงไปอีกถึงแนวความคิดในเรื่องของความจริงหนึ่งเดียว มันก็ไม่ได้มีแค่ในศาสนาอิสลาม คริสต์แล้วก็ยูดายเท่านั้นครับ แต่ว่ายังมีอยู่ในศาสนาตะวันออกอย่างเช่น อินดู และพุทธศาสนาอีกด้วย ซึ่งสิ่งนี้เองครับ มันก็ย้ำว่ามนุษย์ทุกยุคทุกสมัยเองก็พยายามจะอธิบายสิ่งเดียวกันเพียงแต่ใช้ภาษาต่างกันเท่านั้นเอง ในศาสนาฮินดูนั้นก็จะมีแนวความคิดสำคัญที่เรียกกันว่าปรมันครับ ซึ่งมันหมายถึงอาตมันสูงสุด หรือจิตวิญญาณที่แท้จริง ที่เป็นหนึ่งเดียวกับพรหมัน ซึ่งเป็นความเป็นจริงสูงสุดของจักรวาล อินดูนะครับก็เชื่อว่าอาตมันของแต่ละคนนั้น หรือว่าดวงจิตของเราเนี่ยก็ล้วนแล้วแต่จะเป็นส่วนหนึ่งของปรมันครับ แต่ด้วยความไม่รู้ แล้วก็ความยึดติดกับตัวตน เราจึงมองไม่เห็นความจริงนี้ ทีนี้ลองจินตนาการดูนะครับว่าพวกมนุษย์เราก็ไม่ต่างจากหยดน้ำเล็กๆหรอกครับที่หยดติ๋งๆลงในมหาสมุทรนะครับ พวกเรานั้นถูกพัดพาไปตามกระแสความรู้สึกว่าเรามีตัวตนแยกจากกัน แต่จริงๆแล้วเราไม่เคยแยกจากมหาสมุทรเลย เรานั้นแค่ลืมไปเองครับว่านี่นะมันเป็นแนวคิดเดียวกับที่ messenger หรือว่าคนส่งสารบอกเราครับว่ามนุษย์น่ะมาจากความจริง และสุดท้ายก็ต้องกลับไปสู่ความจริง เพราะสิ่งที่เราเรียกว่าเรานั้นมันเป็นแค่สิ่งชั่วคราวครับ สิ่งที่แท้จริงนั้นอยู่เหนือกว่านั้นอีกครับ ศาสนาอินดูนั้นยังมีแนวคิดในเรื่องของโมกษะ ซึ่งหมายถึงการหลุดพ้นจากวัฏจักรของการเกิดและตาย อินดูนะครับก็เชื่อว่ามนุษย์นั้นก็ตายเกิดซ้ำแล้วซ้ำเล่าครับ เพราะว่ายังติดอยู่ในกิเลสแล้วก็อวิชชา แต่เมื่อใครสักคนนั้นตระหนักถึงความจริงที่ว่าอัตตาของพวกเขานั้นเป็นหนึ่งเดียวกับความจริงสูงสุด พวกเขาก็จะหลุดจากวัฏจักรนี้ แล้วก็กลับไปสู่ความจริงที่แท้จริง ซึ่งเป็นอิสระแล้วก็สงบอย่างสมบูรณ์แบบนั่นเองครับ แล้วทีนี้นะครับถ้าเรากลับไปดูที่คนส่งสารครับเขาก็จะบอกเราว่ามนุษย์นั้นกลัวความตาย เพราะว่ากลัวการกลับไปสู่ความจริง มันอาจจะเข้ากันกับแนวความคิดในเรื่องของโมกษะก็เป็นไปได้นะครับ เพราะว่าในมุมมองนี้ศาสนาอินดูเองก็มองว่าความตายนั้นไม่ใช่จุดจบ แต่มันเป็นแค่การเปลี่ยนผ่านแล้วสุดท้ายน่ะเมื่อเรารู้แจ้งเราก็จะไม่ต้องเกิดใหม่อีกเลยต่อไปนั่นเองครับ และในมุมมองของศาสนาพุทธเองนะครับก็จะมีแนวความคิดเกี่ยวกับความเป็นจริงสูงสุดเหมือนกันนะครับ โดยเฉพาะในพุทธศาสนาฝ่ายมหายาน ย้ำนะครับว่าฝ่ายมหายาน ที่พวกเขาครับก็จะมีแนวความคิดในเรื่องของธรรมกาย หรือกายแห่งสัจธรรม ที่เชื่อกันว่าเป็นแก่นแท้ของพระพุทธเจ้า แล้วก็เป็นสิ่งที่ไม่มีตัวตนทางกายภาพ ไม่มีจุดเริ่มต้น หรือจุดสิ้นสุด เป็นสิ่งที่ทุกสิ่งทุกอย่างมาจาก แล้วก็กลับคืนสู่ และถ้าเกิดว่าเรามองในปรัชญาธรรมกายของมหายานนั้นก็จะคล้ายๆกับแนวความคิดของปรมันในอินดูเลยครับ หรือแม้แต่ความจริงสูงสุดที่คนส่งสารนั้นพูดถึง เพราะมันหมายถึงสิ่งที่อยู่เบื้องหลังทุกสิ่ง แล้วก็เป็นแหล่งกำเนิดของความเป็นจริงทั้งหมด แล้วที่สำคัญที่สุดนะครับพุทธศาสนาเองก็เน้นแนวความคิดนิพพาน ซึ่งหมายถึงการดับทุกข์แล้วก็การหลุดพ้นจากวัฏจักรของการเกิดใหม่ การเข้าถึงนิพพานนั้นไม่ได้หมายความว่าคนคนนั้นจะหายไปนะครับ แต่มันหมายถึงการตระหนักรู้ถึงความจริงสูงสุด แล้วก็ปล่อยวางจากความยึดมั่นทั้งปวง เมื่อเราเข้าถึงความจริง เราก็จะพบเข้ากับความสงบที่แท้จริง เพราะว่าการตระหนักถึงความจริงที่เป็นหนึ่งเดียว จะพามนุษย์ออกจากทุกข์และความวุ่นวายที่เกิดจากการยึดติดในสิ่งที่ไม่ใช่ตัวตนที่แท้จริง สิ่งที่น่าสนใจก็คือ แนวคิดพวกนี้ครับไม่ว่าจะเป็นเตาฮีดในอิสลาม ยาเวในยูดาย ตรีเอกานุภาพในคริสตศาสนา ปรมาในอินดู หรือธรรมกายในพุทธศาสนา มันก็ชี้ไปที่ความจริงหนึ่งเดียวหมดเลยนะครับ นี่นะครับคือหัวใจของสิ่งที่เรียกว่าปรัชญานิรันดร์ซึ่งบอกเราว่าทุกศาสนาทุกปรัชญาทางจิตวิญญาณนั้นก็ล้วนแล้วแต่มีแก่นแท้เดียวกัน ที่อยู่เบื้องหลังเพียงแต่แต่ละศาสนานั้นจะอธิบายมันด้วยภาษาที่แตกต่างกันไปตามยุคตามสมัย และวัฒนธรรมของพวกเขาครับ ใครใช้อันไหนแล้วถูกใจก็ใช้อันนั้นไปครับ แล้วถ้าเกิดว่าหลุมดำครับ มันคือบึงไฟสีดำที่คนส่งสารพูดถึง มันก็อาจจะไม่ได้เป็นแค่ปรากฏการณ์ทางจักรวาลเท่านั้นนะครับ แต่ว่ามันยังคงเป็นสัญลักษณ์ของนรก หรือจุดหมายปลายทางของคนที่ปฏิเสธความจริง มันเหมือนกับแนวความคิดในเรื่องของนรกในศาสนาต่างๆ เลยนะครับ ก็อย่างที่หลายๆคนทราบกันนั่นแหละครับว่าหลุมดำนั้น มันก็คือที่ที่ไม่มีใครนั้นสามารถหนีออกมาได้ แม้แต่แสงเองก็ยังคงโดนดูดเข้าไป และนี่นะครับมันก็ทำให้คิดถึงแนวคิดในเรื่องของนรก ที่มักจะถูกอธิบายว่าเป็นสถานที่แห่งการทรมานและความสิ้นหวังที่ไม่มีวันหนีออกมาได้ และถ้าเกิดว่าเราครับมองจากมุมมองของศาสนาอับราฮัมนะครับ ก็คืออิสลามคริสต์ยูดายนรกนั้นก็คือสถานที่สำหรับคนที่หันหลังให้กับความจริง ซึ่งในที่นี้เนี่ยก็อาจจะหมายถึงพระเจ้าหรือสัจธรรมสูงสุดก็เป็นไปได้ครับ ในคริสตศาสนานรกนั้นถูกบรรยายว่าเป็นไฟนรกที่เต็มไปด้วยความทรมานตลอดกาลเป็นสถานที่ของคนที่ปฏิเสธพระเจ้า ไม่ยอมรับพระเยซู หรือทำบาปโดยที่ไม่กลับใจคัมภีร์ไบเบิลนะครับบอกว่านรกนั้นเป็นสถานที่ที่ถูกแยกออกจากพระเจ้าโดยสิ้นเชิง เป็นสถานที่แห่งความมืด การร้องไห้ และการกัดฟันด้วยความทุกข์ทรมาน ในอิสลาม นรกนั้นก็จะถูกเรียกว่ายะฮันนัมเป็นสถานที่ที่คนปฏิเสธอัลลอฮ์และคนที่ทำความชั่วนั้นต้องรับโทษคำอธิบายในอัลกุรอานนะครับก็บอกว่านรกนั้นเป็นสถานที่แห่งไฟร้อนแรงที่มีระดับของการลงโทษที่แตกต่างกันไป คนที่ทำผิดพลาดเล็กน้อย ก็อาจจะมีโอกาสหลุดพ้นได้ในภายหลังด้วย แต่สำหรับคนที่ปฏิเสธอัลเลาะห์ไปโดยสิ้นเชิงเลยนะครับ พวกเขาเนี่ยก็จะต้องตกอยู่ในนรกตลอดกาล แล้วทุกท่านคิดดูนะครับว่าหลุมดำนั้นเองเนี่ยมันก็เป็นสถานที่ที่ไม่มีใครนั้นหนีออกมาได้ เมื่อมีอะไรก็ตามครับที่ข้ามขอบฟ้าเหตุการณ์เข้าไปแล้ว มันก็จะไม่มีวันย้อนกลับออกมาได้อีก และสิ่งนี้เองมันก็ได้สะท้อนแนวความคิดของนรกชั่วนิรันดร์ของศาสนาอิสลาม และคริสตศาสนาได้อย่างน่าทึ่งเลยนะครับ แต่ทว่าในศาสนายูดายนั้นก็กลับมีแนวความคิดในเรื่องของเกฮันนอมครับ ซึ่งมันอาจจะแตกต่างกับนรกของในคริสต์แล้วก็อิสลามตรงที่มันไม่ได้เป็นการลงโทษตลอดกาลหรือชั่วนิรันดร์ครับ แต่ว่ามันจะเป็นสถานที่ที่ชำระล้างจิตวิญญาณ คนที่ทำผิดจะได้รับการลงโทษที่เหมาะสมกับบาปของพวกเขา แล้วก็หลังจากนั้นครับพวกเขาก็อาจจะมีโอกาสเข้าสู่การหลุดพ้นได้ ในแง่นี้เนี่ยหลุมดำนั้นก็อาจจะเป็นได้ทั้งสถานที่แห่งการลงโทษชั่วนิรันดร์ครับ และสถานที่แห่งการชำระขึ้นอยู่กับว่ามันจะถูกตีความหรือมองมันในมุมมองไหนเท่านั้นเองครับ แต่ที่น่าสนใจจริงๆก็คือ แนวความคิดนรกนั้นเป็นผลลัพธ์ของการปฏิเสธความจริงเนี่ยมันน่าจะมีความหมายที่ลึกซึ้งมากเลยนะครับ เพราะว่ามันก็ไม่ได้บอกว่านรกนั้นเป็นแค่ที่ลงโทษ แต่เป็นผลลัพธ์ตามธรรมชาติของการหันหลังให้กับสิ่งที่เป็นจริง แล้วลองคิดดูนะครับ ถ้าใครสักคนพยายามหนีจากแรงโน้มถ่วงของโลก แต่สร้างพลังงานไม่พอที่จะหลุดออกไปได้ พวกเขานั้นก็จะถูกดึงกลับเข้าไปอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ และในทำนองเดียวกันครับ ถ้าเกิดว่าเราปฏิเสธความจริงสูงสุด เราก็อาจจะถูกดึงเข้าไปในหลุมดำทางจิตวิญญาณที่เรานั้นหนีออกมาไม่ได้ก็เป็นไปได้ครับ แล้วถ้าเกิดว่าเรารับลองย้อนกลับมาดูแนวความคิดในเรื่องของนรกในมุมมองของศาสนาทางตะวันออกกันบ้างนะครับ อย่างศาสนาฮินดูและพุทธนั้นก็จะมีแนวความคิดในเรื่องของนรกกระซึ่งก็จะมีความแตกต่างจากนรกในศาสนาอับราฮัมตรงที่มันไม่ได้เป็นการลงโทษตลอดกาลแต่ว่ามันจะเป็นดินแดนชั่วคราวที่เป็นผลมาจากกรรมครับ ในศาสนาฮินดูนั้นนรกก็จะเป็นสถานที่สำหรับคนที่ทำบาป แต่พวกเขาเน่ะก็จะไม่ได้อยู่ที่นั่นตลอดไปนะครับ เพราะเมื่อกรรมที่ทำไว้หมดลง วิญญาณก็จะได้รับการเกิดใหม่ หรือมีโอกาสหลุดพ้น เป้าหมายสูงสุดของชาวฮินดูนั้นไม่ใช่แค่การไปสวรรค์ แต่มันคือการก้าวข้ามทั้งสวรรค์และนรกผ่านสิ่งที่เรียกว่าโมกษะ ซึ่งเป็นภาวะแห่งการหลุดพ้นจากวัฏจักรของการเกิดและการตายอย่างสมบูรณ์ครับ เพราะว่าในมุมมองของศาสนาฮินดูครับ คนที่ยังคงติดอยู่ในวัฏจักรของการเกิดใหม่ก็คือ คนที่ยังไม่เข้าถึงความจริงสูงสุด พวกเขาเนี่ยก็ยังคงเวียนว่ายตายเกิดอยู่ในระบบที่มีทั้งทุกข์และสุข แต่เมื่อใครก็ตามครับที่ตระหนักรู้และเข้าถึงความจริงแท้จริงได้เนี่ยพวกเขาก็จะสามารถก้าวข้ามทุกสิ่ง และเป็นอิสระจากทุกสภาวะ ไม่ว่าจะเป็นสวรรค์หรือนรกก็ตามครับ ส่วนในพุทธศาสนาเองก็จะมีแนวความคิดในเรื่องของแดนนรก ก็จะคล้ายๆกันนั่นแหละครับพุทธศาสนาเองก็ไม่ได้มองว่านรกนั้นเป็นการลงโทษโดยพระเจ้า แต่ว่ามันเป็นผลของกรรม ใครที่ทำกรรมไม่ดี ก็จะต้องได้รับผลของการกระทำของตัวเอง แต่ท้ายที่สุดสุดท้ายแล้ว เมื่อกรรมสิ้นสุดลง พวกเขาก็จะมีโอกาสได้ไปเกิดใหม่ และอาจจะมีหนทางนำไปสู่การหลุดพ้นได้ เป้าหมายสูงสุดในพุทธศาสนาครับ ไม่ใช่แค่การหลีกเลี่ยงนรก แต่ว่ามันคือการหลุดพ้นจากวัฏจักรแห่งความทุกข์ทั้งปวงครับ ผ่านสิ่งที่เรียกว่านิพพาน นิพพานนั้นไม่ได้เป็นแค่สถานที่ แต่เป็นสภาวะที่จิตใจนั้น ไม่มีความยึดติด ไม่มีความกลัว ไม่มีตัวตน ไม่มีการเวียนว่ายตายเกิดเกิดขึ้นอีกต่อไปแล้ว แล้วนี่นะครับ มันก็ทำให้ศาสนาฝั่งอินเดียนั้นแตกต่างจากศาสนาฝั่งอับราฮัมครับ และถึงแม้ว่ามันจะยังมีหนทางออกจากนรกได้ก็ตามครับ แต่ว่าในคลิปนี้เนี่ยผมก็ไม่ได้โฟกัสเพื่อการขึ้นสวรรค์หรอกนะครับ เพราะฉะนั้นเราไปทัวร์นรกหรือหลุมดำกันต่อดีกว่าครับ และถ้าเกิดว่าเราครับกลับไปมองแนวคิดของหลุมดำว่ามันเป็นสัญลักษณ์ของนรก แล้วก็เชื่อมโยงกับแนวความคิดของศาสนาอินดูและพุทธศาสนา บางทีการถูกดูดเข้าไปในหลุมดำนั้น มันอาจจะไม่ใช่แค่จุดจบ แต่มันอาจจะเป็นสภาวะที่เรานั้นต้องเจอก่อนที่จะเข้าใจความเป็นจริงก็เป็นไปได้นะครับ และถ้าให้พูดถึงนรกหรือว่าบึงไฟสีดำเราก็จะเห็นกันว่าสิ่งหนึ่งที่มันมีบทบาทสำคัญในการบรรยายเกี่ยวกับนรกเลยก็คือ สีครับ มันไม่ใช่แค่ภาพของไฟและความมืดมิดที่เราคุ้นเคยกัน แต่มันยังรวมไปถึงเฉดสีที่มีความหมายที่ลึกซึ้งในแง่ของศาสนาและจิตวิญญาณอีกด้วยนะครับ ถ้าเกิดว่าเราครับลองมาเจาะลึกในเรื่องของสีที่มันเกี่ยวข้องกับแนวความคิดเหล่านี้เนี่ยบางทีมันอาจจะทำให้เราครับได้เจอแง่มุมใหม่ๆ ที่มันจะช่วยให้เราครับเข้าใจว่าทำไมเอาหลุมดำมาโยงกับนรกได้ แล้วทำไมสีต่างๆ นั้นมันถึงมีบทบาทสำคัญในเรื่องนี้ เรามาเริ่มกันที่สีส้มกันเลยครับ มันก็เป็นสีที่เกี่ยวข้องกับไฟ ความร้อน การชำระและการเปลี่ยนแปลง ในศาสนาหลายๆ แห่งครับ สีส้มนั้นก็มักจะกลายเป็นสัญลักษณ์ของพลังอำนาจทางจิตวิญญาณ อย่างในศาสนาอินดูและศาสนาพุทธครับ สีส้มก็จะเป็นสีของจีวรพระภิกษุ ซึ่งหมายถึงการสละทางโลก และการเดินทางไปสู่ความหลุดพ้น แต่ในอีกด้านหนึ่งครับ สีส้มนั้นก็เป็นสัญลักษณ์ของไฟแห่งการพิพากษา ซึ่งเชื่อมโยงกับแนวความคิดของนรกในศาสนาคริสต์และอิสลามด้วย ในคัมภีร์ทางศาสนาอิสลามครับ พวกเขาก็จะบอกว่าไฟนรกนั้นจะเผาไหม้ร้อนแรง จนกลายเป็นสีแดง จากนั้นก็จะเป็นสีขาว แล้วสุดท้ายก็จะกลายเป็นสีดำ นี่มันน่าสนใจเหมือนกันนะครับ เพราะมันแสดงให้เห็นว่าสีของนรกนั้นมันไม่ได้อยู่คงที่ แต่ว่ามันเปลี่ยนแปลงไปตามกาลเวลา สีขาวนั้นมันก็มักจะเป็นสัญลักษณ์ของความขาวบริสุทธิ์ สว่าง ไสว แล้วก็การไถ่บาปครับ ในหลายศาสนาอย่างเช่นในศาสนาคริสต์สีขาวเองก็จะถูกใช้เพื่อสื่อถึงสวรรค์และการชำระล้างบาป ในขณะที่ศาสนาพุทธสีขาวนั้นก็จะสื่อถึงปัญญาและความสงบภายใน แต่ในทางกลับกันครับ สีขาวก็อาจจะเป็นสัญลักษณ์ของความตายได้เหมือนกันนะครับ สิ่งที่น่าสนใจก็คือในหะดีษคำกล่าวของศาสดามูฮัมหมัดครับเขาก็ได้บอกไว้ว่าไฟนรกนั้นมันจะเปลี่ยนเป็นสีขาวหลังจากถูกจุดเป็นเวลาพันปี ซึ่งอาจจะหมายถึงสภาวะของความร้อนแรงที่สุดก่อนที่มันจะมอดลงไปเป็นสีดำเพราะว่ามันเป็นช่วงเวลาของการเปลี่ยนผ่านที่นรกกำลังเผาไหม้จนถึงขีดสุดนั่นเองในด้านของสีแดงนะครับมันก็เป็นสีที่ให้ความรู้สึกถึงความรุนแรงความโกรธความโปรดปรานและการทำลายล้างสีแดงเองก็เป็นสีของเลือดและการเสียสละในขณะที่สีดำนั้นเป็นสัญลักษณ์ของความมืดมนความโศกเศร้าและบาปในศาสนาคริสต์ครับนรกนั้นมักจะถูกบรรยายว่าเต็มไปด้วยเปลวไฟสีแดงและเงามืดที่ไม่มีที่สิ้นสุดเหมือนกับในศาสนาอิสลามที่บรรยายว่ายะฮันนัมนั้นเป็นสถานที่แห่งความร้อนแรงและความมืดมิดการรวมกันของสีแดงและสีดำนั้นมันก็ทำให้เกิดภาพของไฟที่โหมกระหน่ำท่ามกลางความมืดที่ไม่มีวันสิ้นสุดซึ่งสะท้อนถึงแนวความคิดของความทรมานชั่วนิรันดร์หรือสภาวะที่ไม่มีการหลุดพ้นจากผลของกรรมครับสีดำสนิทนะครับก็จะเป็นสีที่น่าสนใจที่สุดเลยทีเดียวเพราะว่ามันจะเป็นสัญลักษณ์ของการไม่มีแสงสว่างความว่างเปล่าสิ่งที่เข้าใจไม่ได้และความลึกลับในทางดาราศาสตร์นะครับก็คือหลุมดำนั้นมันคือพื้นที่ที่ไม่มีแสงหนีออกมาได้ทำให้มันนั้นเป็นสถานที่แห่งเงามืดที่สมบูรณ์แบบที่สุดในจักรวาลในศาสนาอิสลามครับเขาก็ได้พูดว่าไฟนรกนั้นจะละลายกลายเป็นสีดำเหมือนกับในคืนที่มืดมิดที่สุดหลังจากที่เผาไหม้ไปหลายพันปีและนี่นะครับก็เป็นแนวคิดที่น่าสนใจเหมือนกันนะครับเพราะว่ามันหมายความว่าสุดท้ายแล้วไฟของนรกนั้นมันก็ไม่ได้สว่างแต่ว่ามันจะดับลงแล้วก็เหลือไว้แค่ความมืดมิดที่ไม่มีที่สิ้นสุดและนี่แหละอาจจะเป็นเหตุผลที่คนส่งสารครับที่เขาไลน์มาบอกผมน่ะเขาใช้คำว่าบึงไฟสีดำเพื่อบรรยายถึงนรกเพราะว่าสุดท้ายแล้วสิ่งที่เหลืออยู่หลังจากเปลวไฟดับลงไปมันก็คือความว่างเปล่าบางทีสิ่งที่เราเห็นว่าเป็นเงามืดของหลุมดำนั้นมันอาจจะไม่ได้เป็นแค่ความมืดมิดที่ไม่มีวันจบแต่มันอาจจะเป็นสัญญาณของสิ่งที่ยิ่งใหญ่กว่านั้นก็เป็นไปได้ถ้าเรามองให้ลึกลงไปกว่านั้นครับบางทีความมืดของหลุมดำนั้นมันอาจจะไม่ได้เป็นแค่สัญลักษณ์ทางฟิสิกส์ก็เป็นไปได้แต่มันอาจจะเป็นสัญลักษณ์ของความมืดทางจิตวิญญาณเหมือนกับที่ศาสนาต่างๆอธิบายว่านรกนั้นคือสถานที่ที่ไม่มีแสงสว่างของพระเจ้าซึ่งมันก็สะท้อนแนวความคิดของนรกในศาสนาอับราฮัมที่ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อลงโทษคนที่ปฏิเสธพระเจ้าครับในแง่ของวิทยาศาสตร์นั้นหลุมดำก็เป็นที่ที่ไม่มีอะไรหนีออกมาได้เมื่อข้ามขอบฟ้าเหตุการณ์เข้าไปแล้วและนี่นะครับมันอาจจะสะท้อนถึงแนวความคิดในเรื่องของความสิ้นหวังแล้วก็การแยกขาดจากพระเจ้าที่ศาสนาต่างๆนั้นพูดถึงในเรื่องของนรกก็เป็นไปได้ในคริสตศาสนาครับนรกเป็นที่ที่ถูกอธิบายว่าไม่มีพระเจ้าอยู่เลยเป็นที่แห่งความทุกข์ไม่มีทางออกเหมือนกับหลุมดำที่ไม่มีอะไรหนีออกมาได้ในศาสนาอิสลามยะฮันนัมนั้นถูกอธิบายว่าเป็นที่ที่คนปฏิเสธอัลลอฮ์จะถูกเผาด้วยไฟที่ไม่ดับเหมือนกับหลุมดำที่มีพลังงานถูกกลืนกินไปตลอดเวลาแต่คำถามจริงๆก็คือถ้าหลุมดำนั้นเป็นนรกแล้วมันอยู่ที่ไหน ในแง่วิทยาศาสตร์ครับหลุมดำนั้นมันมีอยู่ทั่วทั้งจักรวาลเลยนะครับบางดวงนั้นมันอาจจะเกิดจากการระเบิดของดาวฤกษ์ที่ตายไปแล้วบางดวงมันก็ใหญ่โตจนกลายเป็นหลุมดำมวลยวดยิ่งที่อยู่ใจกลางของดาราจักรแล้วในทางศาสนานะครับนรกนั้นก็จะมักถูกอธิบายว่ามันไม่ได้อยู่ในโลกของเราครับแต่จะเป็นสถานที่อีกแห่งหนึ่งเลยที่เรานั้นอาจจะไปเห็นหลังความตายซึ่งฟังดูแล้วมันก็คล้ายกับแนวคิดที่บอกว่าหลุมดำนั้นก็เป็นประตูนำไปสู่ที่ที่ต่างจากที่เราอยู่นะครับแล้วนี่แหละครับที่มันน่าสนใจบางคนก็อาจจะบอกว่ามันนำไปสู่จุดจบซึ่งมันก็จะเหมือนกับแนวคิดของนรกที่เป็นจุดหมายปลายทางสุดท้ายของคนที่ปฏิเสธความจริงแต่ในอีกแง่มุมหนึ่งครับนักวิทยาศาสตร์บางคนนั้นก็มีทฤษฎีว่าข้างในหลุมดำน่ะมันอาจจะมีอะไรบางอย่างอยู่และอาจจะเป็นจักรวาลอีกแห่งหนึ่งและอาจจะเป็นมิติที่เรานั้นยังไม่เข้าใจหรืออาจจะเป็นจุดที่เป็นจุดเริ่มต้นของอะไรบางอย่างที่เรานั้นยังนึกไม่ออกก็เป็นไปได้ครับแล้วตรงนี้นะครับที่มันน่าสนใจมากขึ้นไปอีกลองจินตนาการดูนะครับหลุมดำเนี่ยนะมันก็เหมือนกับเครื่องดูดฝุ่นยักษ์ที่ดูดทุกสิ่งทุกอย่างเข้าไปครับไม่ว่าจะเป็นแสงเป็นดาวเคราะห์หรือแม้แต่เวลาก็ตามมันเหมือนกับประตูที่นำไปสู่ความมืดมิดที่เรานั้นไม่รู้ครับว่ามันจะไปสิ้นสุดตรงไหนแต่ทีเนี้ยลองคิดดูนะครับว่าถ้าเกิดว่ามันมีประตูทางออกล่ะและนั่นแหละครับที่หลุมขาวนั้นมันจะเข้ามามีบทบาทตามทฤษฎีแล้วหลุมขาวเนี่ยนะครับมันก็ตรงกันข้ามกับหลุมดำทุกอย่างเลยถ้าหลุมดำนั้นมันดูดทุกอย่างเข้าไปหลุมขาวเองก็มีพลังพอแหละครับที่จะพ่นทุกอย่างออกมาเหมือนกันเหมือนกับที่เป็นแหล่งพลังงานที่ไม่มีวันหมดครับบางคนนั้นก็จินตนาการครับว่ามันอาจจะเป็นจุดเริ่มต้นของจักรวาลใหม่หรือไม่ก็เป็นประตูที่นำไปสู่อีกมิติหนึ่งเลยก็เป็นไปได้แต่เรื่องของหลุมขาวเนี่ยมันก็ยังคงเป็นแค่ทฤษฎีอยู่นะครับนักวิทยาศาสตร์เองก็ยังไม่เคยเจอหลุมขาวจริงๆเลยด้วยซ้ำไปแต่ถึงอย่างนั้นก็ตามครับมันก็เป็นแนวคิดที่น่าตื่นเต้นมากๆเลยใช่ไหมครับทีนี้เราลองมาดูในมุมมองของปรัชญาหรือว่าศาสนากันบ้างนะครับถ้าเกิดว่าหลุมดำเป็นสัญลักษณ์ของนรกหรือความมืดมิดหลุมขาวนั้นก็อาจจะเป็นสัญลักษณ์ของสวรรค์หรือการหลุดพ้นจากความทุกข์ทั้งปวงก็เป็นไปได้บางทีทางออกจากความมืดมิดที่เราตามหากันอยู่ตลอดนั้นมันอาจจะไม่ได้อยู่ข้างนอกแต่อยู่ข้างในตัวเราเองก็เป็นไปได้ครับการที่เราเข้าใจความมืดมิดแล้วก็หาทางทะลุผ่านมันไปให้ได้นั้นมันอาจจะเป็นกุญแจสำคัญสู่การหลุดพ้นอย่างแท้จริงแล้วแสงที่อยู่รอบขอบฟ้าเหตุการณ์ที่เราได้พูดถึงกันไปนั้นมันก็ยิ่งน่าสนใจเข้าไปใหญ่เลยนะครับลองคิดดูสิครับว่าแสงที่มันอยู่ตรงขอบเขตระหว่างความมืดมิดกับความสว่างนั้นมันอาจจะซ่อนความลับอะไรบางอย่างที่เรานั้นยังไม่รู้อยู่ก็เป็นไปได้บางทีแสงนั้นน่ะมันก็อาจจะเป็นสัญลักษณ์ของความหวังหรือความจริงที่เรากำลังตามหาก็เป็นไปได้นะครับมันอาจจะเป็นคำตอบของคำถามที่เราสงสัยกันมานานหรือไม่ก็เป็นแสงนำทางที่จะพาเราไปสู่ความเข้าใจที่ลึกซึ้งยิ่งขึ้นทั้งหมดนี้เนี่ยที่ผมพูดมาครับมันก็เป็นเพียงแค่การคาดเดาจากทฤษฎีต่างๆแล้วก็ปรัชญาเท่านั้นนะครับที่ท่านผู้ชมนั้นได้ส่งข้อความผ่านไลน์มาทักทายแล้วก็พูดคุยกับผมครับแต่ว่าผมเองนั้นก็ยังไม่ได้ตอบกลับพี่แกไปเลยครับก็มัวแต่ หาข้อมูลทำคลิปนี้อยู่นี่แหละครับ แต่อย่างไรก็ตามครับทุกท่านผมว่ามันก็เป็นเรื่องที่น่าสนุกดีนะครับ ถ้าเราอ่ะจะลองจินตนาการและคิดตามดูใช่ไหมนะครับ มันก็ไม่ได้เสียหายอะไร ขอขอบคุณพี่เขาด้วยนะครับที่ให้ข้อมูลผมมาซะเยอะแยะเลยทำให้ผมนั้นได้ตระหนักรู้ถึงอะไรอีกมากมาย แล้วก็ได้ความรู้เพิ่มขึ้นอีกด้วย ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ร่วมเดินทางมาตลอดทั้งคลิปนี้เหนือสิ่งอื่นใดแล้วก็ถ้าคิดสิ่งไหนแล้วไม่เบียดเบียนคนอื่นนั้น ก็ขอให้สมปรารถนาครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ